กรณีเงินประกันผลงานนะคะ เคสเนี้ยเงินประกันผลงานเนี่ยก็หมายความว่าเวลาเรารับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เงินประกันผลงานนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องมีเงินประกันผลงานเงินประกันผลงานมันเป็นเหมือนแบบว่าเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเจี๊ยบจ้างช่างมาทำหลังคา ถ้าช่างทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยช่างเขาก็จะประกันว่าภายใน1 ปีเนี่ยหลังคาไม่รั่วแน่นอนเพราะตอนที่ทำหลังคามันหน้าร้อนต้องรอหน้าฝนถึงจะรู้ว่ารั่วหรือไม่รั่วถูกไหมคะเว้นแต่ในบางบริษัทที่เขาแบบเคี่ยวๆมากๆนี่เขาจะเอาน้ำไปฉีดหลังคาเลยแล้วดูว่ารั่วหรือเปล่าอย่างเนี้ยโดยส่วนใหญ่เราถ้าเป็นงานหลังคาเราก็มักจะประกันเลยว่าเท่าไหร่ หรือกี่ปีกี่เดือนนานแค่ไหน ประมาณนี้เนื่องจากการประกันผลงานนี้เขาบอกว่าถ้าภายใน1 ปีนี้น้ำไม่รั่วเขาก็จะประกันเอาไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 5% หรือ 10% ของเงินงวดผู้รับจ้างยินยอมไม่หักเงินประกันผลงานจากเงินงวดเพราะฉะนั้นงวดหนึ่งเท่าไหร่ก็คือคูณไปแล้วเป็นเงินประกันผลงานหักเอาไว้แปลว่าผู้รับจ้างจะได้เงินไม่เต็มพอครบสัญญาก็จะได้เงินในส่วนนี้คืนเงินประกันผลงานไม่มีแหวก ไม่มีหักหน้าที่จ่ายเพียงแต่ว่าเวลาเราจะคำนวณ ประกันผลงานนี้เวลาเราจะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มข้อ1นะจะบอกว่านำเงินค่างวดก่อนหักเงินประกันผลงานมาเสียภาษีมูลค่าเพิ่มก่อน คือเอาเงินงวดมาคูณ 7% เลย ส่วนเงินประกันผลงานค่อยเอาเงินงวดคูณ 5% แล้วค่อยหักเป็นเงินประกันผลงานเอาไว้ดังนั้นการหักประกันผลงานเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลารับเงินประกันผลงานคืนก็ไม่ต้องมีภาษีขายตอนรับเงินคืนก็ออกแค่เพียงใบเสร็จรับเงินเท่านั้น พอครบระยะเวลาหนึ่ง เราก็เอาเงินเราคืน เราก็ออกแค่ใบเสร็จรับเงิน แนะนำค่ะเงินประกันผลงานเป็นปัญหาของธุรกิจ SME มากเลยต่อนักบัญชีเพราะไม่เคยส่งข้อมูลให้นักบัญชีเลยว่ามีการประกันผลงานกัน ดังนั้นเนี่ยต้องผู้ประกอบการหรือนักบัญชีควรเรียกร้องข้อมูลการประกันผลงานก่อนปิดบัญชีทุกปี